JB Xclusive Talk Tinder เปลี่ยนชีวิต หลายคนคงรู้จักแอป Tinder ใช่ไหมครับ มีมานานมากหลายปี ซึ่งแอปนี้มีวัตถุประสงค์ในการที่เป็นแอปหาคู่ dating ใช่ไหมฮะ แต่ว่า guest speaker ของเราวันนี้ครับ จะมาแชร์ให้ฟังว่าแอป Tinder ที่เป็นแอปหาคู่จริง ๆ แล้วเป็นได้มากกว่านั้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแอป Tinder เนี่ยที่เราบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเนี่ยครับมันเปลี่ยนยังไงได้บ้างฮะ
โอเค จุดแรกเลย เราเคยทำงานเป็นเซลล์มาก่อน ทีเนี้ยพอเป็นเซลล์อะค่ะ เราก็ต้องปิดการขาย ต้องมี KPI หาลูกค้าใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราทำตาม KPI ที่บริษัทตั้งไว้ไม่ได้ เราก็เลยลองคิดดูว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถหาลูกค้าหรือว่าคุยกับคนได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็มาคิดว่าเราก็เล่นแอป Tinder อยู่ โดยตอนแรกค่ะ เราก็เอาไว้หาเพื่อนหาแฟนปกตินั่นแหละ แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะหาลูกค้าแล้ว เราก็เลยลองเข้าไปเล่นใน Tinder เราก็ได้เจอคนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าของธุรกิจเอง หรือว่าจะเป็นพนักงานนะคะ ที่มีสิทธิ์ตัดสินใจซื้อ หรือว่าจะเป็นพนักงานในส่วนของการตลาดก็ตาม พอเราได้คุยกับเขาแล้วเขารู้สึกว่าอยากฟังเราจริงๆ เพราะว่าก่อนที่จะคุยกันมันต้องแมทกันก่อนใช่ไหมคะ เขาก็ฟังเราเริ่มรู้สึกว่าเราขายอันนี้แล้วเรามีความรู้อันนี้จริงๆ และทีนี้พอมันสามารถไป support ธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่ได้ค่ะ เขาก็ตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา ก็ทำให้เราได้แตะ KPI แล้วก็ทำยอดขายได้ตามที่บริษัทต้องการค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ อย่างที่บอกว่าเราต้อง match กับเขาเนี่ยทิศทางในการเลือก match ที่บอกว่าเป็น จัดซื้อการตลาดหรือเจ้าของกิจการเองเนี่ยครับเราต้องตั้งโปรไฟล์หรือ bio หรือรูปภาพยังไงครับเพื่อให้ match กับคนกลุ่มที่เป็น target ที่เราตั้งใจจะปิดการขายได้ครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ตัว bio เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ทุกคนลองคิดดูว่า bio มันก็เหมือนกับสิ่งที่โชว์ความเป็นเราในไม่กี่บรรทัดอะนะคะ มันก็เหมือนกับตัวนามบัตรที่เรายื่นให้กับคู่ค้าของเราหรือว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยนะคะ พอเป็น Tinder ค่ะ มันมากกว่านั้นคือมันมีรูปภาพด้วย ทีนี้เราจะต้องทำยังไงให้รูปภาพกับ bio สอดคล้องกันใช่ไหมคะ ตัวเราเองเรามองว่า bio อะเราก็ใช้เหมือนกับบอกว่าเราสนใจเรื่องอะไร แล้วก็ตัวรูปภาพอะค่ะ ก็ในฐานะที่เราเป็นเซลล์แล้วก็พูดตรงๆว่ายังไงมันก็จริงๆมันมีเรื่องของหน้าตาเข้ามาเกี่ยวนิดนึงอะนะคะ เราก็พยายามใช้รูปที่ดูโอเคนะคะ แล้วก็ รูปภาพที่ไม่โป๊จนเกินไปค่ะทำให้เขารู้สึกว่าอยากคุยกับเราในทิศทางที่เป็นเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พูดง่ายๆว่าเหมือนเป็น trick การตลาดเลยนะครับว่าอยากให้คนเข้ามารู้จักด้วยแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นก็คล้ายๆกันกับการทำ personal branding ในช่องทางของ Tinder นั่นเอง คราวนี้ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับจุดที่มันเปลี่ยนจริงๆถ้าเราจับใจความได้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่หาลูกค้าเพิ่มในช่องทางที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มปกติทั่วไปเช่นปกติเราคงหาลูกค้าผ่านทางช่องทาง Google Facebook หรือว่าโทรตามถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงเป็นสมุดหน้าเหลืองใช่ไหมครับในการหาช่องทาง DBD หาเบอร์ contact คราวนี้ก็เหมือนกับติดต่อได้โดยตรงโดยที่มี character ของเราเข้าไปอยู่แทนที่ผ่านตัวหนังสือหรือผ่านเสียงทางโทรศัพท์ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับก็จะรู้แล้วว่าจุดที่เปลี่ยนชีวิตใน step แรกเนี่ยครับเป็นในเรื่องของการหาช่องทางแล้วก็ fill in ในเรื่องของ KPI ที่ทำได้ตามเป้า step ที่2ครับมีเรื่องไหนอีกไหมฮะที่คิดว่ามันเปลี่ยนชีวิตและสามารถแชร์ให้กับคนที่ฟังพอดแคสต์อันนี้ได้ครับ
อย่างแรกเลยตอนแรกที่เราทำเป็นเซลล์แล้วเรารู้สึกว่าเราเล่น Tinder แล้วตัว bio อะค่ะ ตัวเราเองอะเขียนช่องทางโซเชียลมีเดียของเราอะไว้ที่ตัว bio ด้วย ทีนี้พอเราเล่นไปเล่นมาเราเริ่มรู้สึกว่ามีผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาติดตามที่โซเชียลมีเดียของเราอะเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยจากช่องทางของ Tinder นะคะ เพราะว่าดูได้ยังไงก็คือเขาจะทักมาแล้วเขาก็จะบอกว่ามาจาก Tinder นะครับแอปมาจาก Tinder นะครับ อย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าTinder เนี่ยมันสามารถเพิ่มผู้ติดตามให้กับโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยได้เยอะมากๆ เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยจะทำประโยชน์ให้กับเรายังไงได้บ้าง ก็เลยคิดว่างานอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เป็นงานที่ต้องใช้ผู้ติดตาม แล้วก็มีรายได้เข้ามาที่ค่อนข้างง่าย เราก็เลยตัดสินใจซื้อ Tinder Go เลย ก็คือจ่ายไปเดือนละประมาณ 200 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ข้อดีของ Tinder Go ก็คือมันสามารถปัดได้แบบ unlimited ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราก็ปัดไปวันหนึ่งอ่ะ 400 500 คนอ่ะ เราก็ได้ผู้ติดตามกลับมาวันหนึ่งเป็น100 200 300 คนแล้วแต่วันนะคะ อย่างเราอ่ะ เราทำเดือนหนึ่งเราได้กลับมาเป็นประมาณหมื่นคนอ่ะ ทีเนี้ยก็เลยทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ เปลี่ยนไปอย่างมากเลย เพราะว่าเจ้าของแบรนด์หรือว่าคนที่ตามหาอินฟลูเอนเซอร์เองอะเขาก็จะมองเห็นว่าเรามีผู้ติดตามเยอะ แล้วเราก็มี engagement ที่สอดคล้องกับผู้ติดตาม เพราะว่าผู้ติดตามของเราอะเป็นออร์แกนิกหมดเลย หมายความว่าคนที่ติดตามเราอะเขาชื่นชอบเราจริงๆ เขาถึงจะมาติดตาม ไม่ใช่พวกที่แบบว่าซื้อ follow fake follow อะไรแบบที่เขาชอบทำกันนะคะ ก็เลยทำให้เราค่ะ ได้งานที่ค่อนข้างเยอะ
ถามนิดนึงครับอย่างที่เล่ามาว่าเราได้ผู้ติดตามผ่านทาง Tinder จริงๆแล้วมันมีทริคอะไรไหมครับว่าทำยังไงให้เกิดผู้ติดตามผ่านช่องทาง Tinder ได้ฮะ
สำหรับเราอะค่ะ เราไม่เคยที่จะเชื่อมตัว Instagram อะเข้ากับตัว Tinder เลย เนื่องจากว่าถ้าเราเชื่อม Instagram เข้ากับ Tinder เนี่ยทำให้ในแอป Tinder เองอะสามารถดู Instagram ของเราได้โดยตรง แต่ถ้าเราแค่เขียนชื่อ Account Instagram ของเราไว้ที่หน้า bio ทำให้เขาต้องมา search ใน Instagram ถึงจะเห็น Instagram ของเรา ทีเนี้ยอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขากดติดตามค่ะ
อื ก็เรียกได้ว่าทำให้เกิดความอยากก็เหมือนกับว่าสร้าง demand ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้คนเข้าไปติดตามกันเอง คราวนี้ผมถามนิดนึงได้ไหมฮะ ว่าการที่จะเซตแบบนี้ strategy แบบนี้จำเป็นต้องล็อก IG เป็น private ไหมหรือควรจะเปิดเป็น public ดีกว่ากันครับ ในการสร้างผู้ติดตามในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แบบนี้
ตอนแรกค่ะ เรานั่งคิดเหมือนกันว่าเราควรจะเปิดเป็น private หรือว่า public ดี แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วยังไงเราก็ต้องเปิดเป็น public อยู่ดี เพราะว่าเราทำเป็น influencer แล้วนะคะ ก็ไม่ต่างกันค่ะ จริงๆ คนก็กดเข้ามาติดตาม แล้วก็เลือกที่จะคุยกับเราอยู่ดี แต่ถ้าสมมติว่าโอเคเขาทักมาสัก100คน แต่ว่าเราอาจจะตอบสักไม่หมดอะนะคะ เขาก็อาจจะเลิกติดตามไปบ้าง100คนอาจจะเลิกติดตามไปสัก10คน ก็ถือว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเรามากมาย เพราะฉะนั้น Public ก็โอเคค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็น private เลย
สรุปแบบนี้ดีกว่าครับ ผมมองว่าไม่ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยวัตถุประสงค์จะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ก็อันดับแรกขึ้นอยู่กับการวางตัว character ของเรานะครับ ก็เป็นการที่จะดึงดูดคนประเภทใกล้เคียงหรือประเภทเดียวกันกับเราเข้ามา อย่างที่เราบอกว่าเรามักจะเป็นคล้ายๆกับดึงดูดคนที่ใกล้กับเรา เพราะงั้นถ้าเราแสดงตัวแบบไหน เราก็มักจะได้คนแบบนั้น อย่างที่ guest speaker ของเราท่านนี้นะครับเขาเลือกจะแชร์ไอเดียความคิดเขาชอบคุยเรื่องเกี่ยวกับงาน เขาก็ดึงดูดคนที่เกี่ยวข้องกับงานเข้ามาเรื่อยๆ แบบเดียวกันกับเรื่องของแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มที่เขาสามารถเลือกหาช่องว่างและช่องโหว่ของแอปพลิเคชันที่หาคู่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเพิ่มยอด follower ได้ และสามารถเปลี่ยนแอปพลิเคชันที่หาคู่ เปลี่ยนมาเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถหาลูกค้าได้ เช่นเดียวกับ Facebook ครับ ในตอนแรกที่ Facebook ก่อตั้งมาเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแอปที่เป็น e-commerce เหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนเน้นจะยิง ad จะหาลูกค้า ปิดการขายผ่านช่องทาง Facebook ซึ่งวัตถุประสงค์แรก ๆ ของเขาเนี่ยเป็นแค่ community ที่เพื่อนใช้กับเพื่อนเท่านั้นเอง หลายๆ คนพอฟังแบบนี้ครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าโอกาสมันมีอยู่ทุกที่อยู่ที่ว่าเราจะมองหาโอกาสนั้นยังไงได้บ้าง ในอนาคตครับก็ไม่แน่เหมือนกันที่จะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆออกมา เหมือนอย่างที่ TikTok ออกมาตอนแรก หลายคนก็เริ่มฉวยโอกาสนะครับ ปั้นตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ปั้นตัวเองเป็นไลฟ์โค้ชปั้นตัวเองเป็นช่องทางการขายสินค้า ซึ่งแท้จริงแล้ว TikTok ออกมาแค่เป็นแค่แอปฆ่าเวลาแล้วก็entertain วิดีโอแบบสั้นเท่านั้นเอง ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตาม EP หน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ